สวัสดีชาวมินิมัมไมล์กันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เป็นไงครับตัวละครแปลกหน้าแปลกตาไปทุกคนคงจะเห็น ปกคลิปกันแล้วนะครับว่า ผมจะมาแนะนำอาชีพ PC หรือว่า Pirate Captain นั่นเองนะครับผม ไง costume เท่ปะ มันแจ่มจริงๆเลย costume นี้จริงๆมันมีอีก costume หนึ่งที่ผมอยากได้นะครับแต่ว่ามันเป็นแบบ giveaway อ่ะเป็นแบบว่า ของแจกอ่ะมันจะ limited อ่ะคุณที่ชื่อว่า โมโม่คาวถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ ID เก่าผมมีอ่ะแต่ ID นี้ไม่มีนะครับเสียดาย ID เก่าเหมือนกันเนาะ <laughs> ID นี้ก็เล่นอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคอ่ะเริ่มกันที่อะไรดีครับ เริ่มที่ ตัว ของPirate Captain นะครับหรือว่า PC เนี่ยผมจะเรียกย่อว่า PC นะครับ PC คอมพิวเตอร์นะครับผมใช้อาวุธเป็นปืนนะครับผมเวลายิงก็ยิงแบบนี้ เห็นไหมยิงช้านะครับยิงช้า ยิงช้ายิงช้านะครับผมเป็นปืนแล้วก็ระยะการยิงเนี่ยใกล้มากดู มันใกล้นะครับผมมันไม่ยิงไกลนะมันยิงแบบยิงใกล้ๆแบบจ่อหน้าอะไรอ่ะ ก็เป็นปืนโจรสลัดเนาะมันก็ต้องเจาะยิงจ่อหน้าอย่างเงี้ยนะครับเป็นเรื่องปกติ นะครับ มาถึง skill มี skill อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไป ลองกับ monster เลยไหมเดี๋ยวค่อยแล้วกันอธิบาย skill ก่อน skill เปิดดูปึ๊บ skill แรกนะครับผม skill ติดตัวเลยก็คือ เวลาโจมตี ศัตรูนะครับผมจะ drop เหรียญนะครับผม ก็คือจะได้แต้มนั่นเองแต้มของเหรียญแต้มของเหรียญนะที่นี้นะผมจะแปลง เป็น Energy ครับขวาล่างเห็นไหมสีเหลืองๆ100ที่เขียนว่า100นะครับผม Energy ตัวนี้นะครับจะได้จากการยิงศัตรูนะครับไม่ใช่แบบตัวอื่นที่จะค่อยๆแบบรีขึ้นมารีช้ารีเร็วนะครับแต่ว่าจะได้จากการโจมตีศัตรูก็คือยิงแบบนี้แหละนะยิงแบบนี้เพื่อได้เหรียญมานะครับผมแล้วก็จะทำให้ เพิ่ม damage นะครับผม ของป้อมปืนนะครับผมก็คือ skill พวกนี้ด้วย นะ เดี๋ยวบางคนจะงงว่าเอ๊ะยังไงวะ อันนี้เป็น skill 2นะครับ skill 2นะครับตอนที่ยังไม่มี class gem นะ มัน น่าจะโยนป้อมปืนตัวเล็กเนี่ย ได้แค่อันเดียว ได้แค่อันเดียวนะ มันจะโยนน่าจะใช่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะเหมือนเดิมต้นสดนะครับ มันจะโยนได้แค่อันเดียวนะแต่ว่าถ้าเรามีป้อมปืนแล้วเนี่ย เราจะโยนได้2อันเห็นไหมสูงสุด2อัน เห็นไหม แล้วก็พอเรามีป้อมปืน2อันแล้วเนี่ย ป้อมปืนเนี่ยมันก็จะสามารถอัปเกรดตัวเองได้นะครับโดยการยิงเหมือนกันครับ แล้วก็ยิงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวบางคนจะไม่เห็นภาพ ไปอะไรดีบอส SP เลยไหม ไปเปิดประตู ST โชว์กันเลยดีกว่า เดี๋ยวบางคนไม่เห็นภาพนะครับ ชั้นง่ายๆพอ hard พอนะครับ สไปค์จัดไป ก็เดี๋ยวบางคนไม่เห็นภาพแล้วก็จะ skill ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ เริ่มที่จึ๊บกดผิด เดี๋ยวสิ เอาใหม่นะ ก็เนี่ยครับขับ New Leaf เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดิสไว้นะครับ ลืมไปว่าเขามีลิงก์ดิสนะครับ คือใครถ้าไม่มีเพื่อนเล่นอะไรก็เข้ามาในเขาเข้ามาในขับนี้ได้นะครับผม ทิ้งลิงก์ดิสไว้แล้วก็ไปขอเขาเข้า ขอเขาเข้าขับเอานะครับผมอ่ะ normal อ่ะ hard ละกันนะครับ แล้วก็เปิดประตูเลย เข้าไป ยิงคนเดียวเลย สบายๆ ไม่แน่ใจว่าจะยิงได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ลืมบอกว่า ตัวของ PC เนี่ยเป็น เขาเรียกว่าอะไร Magic Damage นะครับ ยิงเป็น สาย Magic นะครับ เดี๋ยวของใส่อะไรก็จะบอกอีกทีนึงเนาะผมจะอธิบาย skill ก่อน เดี๋ยวเริ่มจาก skill หนึ่งที่ยิงธรรมดากันเลยครับ อุ้ยนี่เป็นบอสลืมไปมันเป็นบอสเลยเห็นไหมมันเวลาเรายิงศัตรูเนี่ย มันจะเหรียญจะเด้งเข้าตัวเรานะครับ แล้วก็ skill 2โยนป้อมปืนสังเกตป้อมปืนนะครับ อันนี้ป้อมปืนเลเวล1เดี๋ยวรอมันนี่ก่อนแล้วผมยิงอีกป้อมปืนจะอัปเกรดเห็นไหมครับ จะมีแสงวิ่งวิ่งเห็นไหมเห็นไหม มันจะมีวิ่งวิ่งสังเกตดีๆนะครับ มันน่าจะมีสักประมาณ 3 หรือ 4 เลเวลอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วป้อมปืนเนี่ยมันจะอยู่กับเราเรื่อยๆเลยครับ ถ้าจนกว่าเราจะหยุดตีนะครับ มันถึงจะหายไปนะครับ เห็นไหมโอเค ยิงให้ตายเลย ผมมี โอเค เปิดแป๊บ โอเค ไม่ได้อะไรเลยเอาใหม่ โอเค เดี๋ยวเราเปิด ประตูอีก เมื่อกี้ เคลียร์เลยแล้วกัน hard นะครับ กันที่2ครับ เป็น whipping นะครับ whipping puppet เมื่อกี้พูดถึง skill ป้อมปืนที่มี2ป้อมไปแล้วนะ ต้องได้ class gem นะ มันถึงจะมี2ป้อมปืน วิธีหา class gem ผมก็ น่าจะบอกไปแล้วนะในคลิป ไอแซคนะครับผม เรามาถึง skill ที่ skill 1นะครับ skill กดเลข1อันเนี้ยเห็นไหม skill กดเลข1คืออะไร จริงๆ skill กดเลข1ผมอธิบายตรงนี้เลยเพราะว่ามันไม่มีมอนน้อยนะครับ คือ monster นะครับ เฉพาะ monster ตัวน้อยนะครับ ไม่รวมบอสใหญ่ๆพวกนี้นะ เรากด skill 1ไปเนี่ยโยน skill 1ไปเนี่ยมันจะเห็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวเรานะครับ แล้วตัวเราเนี่ยจะ เหมือนมันจะมองไม่เห็นเรานะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ในระยะมันก็เห็นนะ แต่ว่าถ้าเราโยนตัวล่อไปเนี่ย มันจะไปมองตัวนู้นแทนครับเอาง่ายๆเลยก็คือเป็นตัวตายตัวแทนนะครับ ก็มีเวลาของมันนะครับ เห็นไหมอันนี้ skin มันก็คลิกมีเตชันซี่อะไรกันนะครับผม ก็เนี่ยนะครับไม่มีอะไรครับ skill 1แล้วก็ skill ทุก skill นะครับผมจะใช้ Energy ครับ แต่ว่าบาง skill ก็ไม่ต้องใช้นะครับ อย่างเช่นต่อไป เห็นไหมอันนี้ไม่ต้องใช้ Energy นะ แต่ว่าเราต้องยิงเรื่อยๆเพื่ออัปเกรดป้อมนะครับผม แต่ skill 1ต้องใช้นะ เห็นไหมกดไม่ได้ แล้วก็ต่อไปเป็น skill กดเลข2ต่อไปเป็น skill กดเลข2ก็คือ เซก อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไร เป็นปืนใหญ่นะครับ ปืนแบบปืนใหญ่ที่แบบว่ายิงแบบ damage เป็น วงกว้างนะครับผม เดี๋ยวโยนให้ดูเลย เรียกมาก่อนปุ๊บเนี่ยครับเป็นปืนแบบนี้ จะสังเกตปากกระบอกปืนนะครับ มันจะไม่ได้มันจะเล็กๆ เห็นไหม สังเกตดีๆปากมันจะเล็กๆอยู่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรายิงเก็บแต้มครับ เดี๋ยวผมยิงเก็บแต้มไปเรื่อยๆก่อน เอา skill ตัวนี้มาด้วย ผมยิงเก็บแต้มไปเรื่อยเดี๋ยวรอ skill cooldown เสร็จก่อน เมื่อกี้สังเกตปากกระบอกปืนเมื่อกี้ไว้นะครับแล้วผมโยนใหม่ปุ๊บ อ้าวเท่าเดิมนี่หว่า <laughs> แต่ว่าจะบอกว่ามันจะยิงแรงกว่าเดิมนะครับผมเอาง่ายๆมันจะยิงแรงกว่าเดิมนะครับ ยิ่งเราแบบเก็บเหรียญเยอะเท่าไหร่อะไรพวกเนี้ยตอนนี้ผมใส่อันนั้นอยู่นะโอเคเรียบร้อยละ ก็นั่นแหละครับ ไม่ได้เล่นนานก็งงงงหน่อยเห็นไหมมัน skill เมื่อกี้มันมีโล่เห็นไหม ก็คือตัวนี้จะอัปเกรดนะครับผม ตัวนี้ทับแล้วก็ skill 2จะเป็น คือมันจะแรงมาก คือที่ผมจะพูดก็คือ แต่ละ skill ของมันเนี่ย คือความแรงอ่ะมันจะคูณเข้าไป สมมติว่าเรามี magic damage เท่านี้ใช่ไหม ขอโทษด้วยครับผมเป็นโควิดมั้งเนี่ย เราสมมุติเรามีmagic damage 100,000นะครับผม ถ้าเราใช้ป้อมปืนก็อาจจะ คูณ2ขึ้นคูณ 1.6 อันนี้ตัวเลขผมก็จำไม่ได้แน่ชัดนะครับผม แต่ว่าป้อมปืนก็คือจะแรงสุดนะครับ ป้อมปืนก็คือจะคูณเยอะที่สุดนะครับผมทำให้เรายิงแรงแล้วก็กำจัดศัตรูได้ง่ายนะครับ เพราะว่า มันเป็นตัวที่ ผมจะบอกว่าตัว PC เนี่ยมันเป็นตัวที่เราแทบจะ เขาเรียกว่าไงเป็นตัวที่ damage วงกว้างเป็นแบบ damage ที่แบบว่าสมมติว่ามีศัตรูเยอะๆเนี่ยเหมาะมากเลยครับผมไม่ใช่แบบว่าShadow Hunter ที่จะแบบว่ายิงตัวเดียวโดดๆตรงหน้าอะไรเงี้ยเป็นสายปืนที่แบบว่า ยิงโดดๆตรงหน้าสายธนูที่ยิงโดดๆตรงหน้าหรือว่าแท้งที่ต้องเอาตัวไปแท้งนะผมตัวนี้จะยืนยิงไกลๆได้เลยนะครับเราปาเนี่ย ให้นกฮูกอยู่ไปให้นี้อยู่ไปปุ๊บเราก็คอยเก็บแต้มอยู่ห่างๆครับมันจะเป็นเราจะล่ออยู่ตรงนี้เป็นไง มันเป็นตัวที่แบบว่าเอาไว้ฟาร์มชั้นดีเลยนะสำหรับผม แต่ข้อเสียของมันก็มีเหมือนกันครับผมก็คือ เลือดน้อยนะครับผมแล้วเวลาเราเจอศัตรูเนี่ย เวลาเจอศัตรูเนี่ยแล้วโดนตีเลือดก็จะลดไวมากอาจจะสังเกตว่าเนี่ยเลือดแค่ 200,000 นะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่ได้ทำเป็น main นะผมก็เล่นมาแค่ ต่อจาก ID เก่าเพราะว่าผมชอบเล่นนะตัว PC เนี่ย แต่พอไปเล่น main ไอแซคมันก็ ดีอีกอย่างนะครับผมแต่ละตัวก็ดีไม่เหมือนกันเนาะ โอเคก็มีอะไรกันก็ยาเหมือนเดิมนะครับผมก็จะใช้นี่ครับเหมือนเดิม โชโนเมติก โชโนแมนติกนะครับ emblem นะครับผมลดการ cooldown นะครับลง นะครับเวลาเรากดยาเนาะแล้วก็อันนี้เพิ่ม 250 normal magic damage นะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูนะเห็นไหมเพิ่มเป็น 390,000 นะครับผมจากแสนกว่าก็ดีนะครับผม subclass ผมใช้เป็นของ Isaac นะผม บวก 750 Magic Damage นะครับPower Gem นะครับผม Gem ก็ เหมือน Isaac เลยก็คือมี Critical Hit นะครับผม Critical Damage แล้วก็Magic Damage นะครับถ้า Critical Hit เกินนะครับก็ไปลงเลือดนะครับเหมือนเดิมเหมือน Isaac เลยนะ มีอะไรอีกสำหรับตัวนี้ ยาก็เป็นยานี้นะครับผมยาแบบ กันตายนะครับกดเองนะครับแต่ใช้กับบอสDaughter of the Moon ไม่ได้นะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ครับน่าจะไม่มีอะไรคลิปสั้นๆหรือเปล่าไม่แน่ใจ11นาที11นาทีปาเข้าไปแล้วนะครับรีวิวแค่ตัวเดียว นะ ก็ถ้าขาดเหลือ อะไรประการใดก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้หรือว่า คลิปหน้าอยากจะดูอะไรนะผมก็ เม้นบอกมาได้เลยครับก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมเจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับผมตอนนี้ยอด Subscribe ก็72คนแล้วนะครับผมคลิปนี้อัพไปก็ น่าจะ72คนเดี๋ยวผมแคปให้ดูนะ ใครอยากเป็นคนที่73 74รีบกดเลยนะครับ กดเลยนะครับ มันแจ้งเตือนนะครับว่าใครซับผมบ้างนะครับไม่ใช่แบบว่าซับไปก็ขึ้นแต่ ตัวเลขนะครับมันขึ้นหมดนะครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วผมวันนี้ก็แค่นี้ครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ